สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดครูสาวเหลือทนแฉยับผอ.ใกล้เกษียณโกงงบประมาณเด็กผุดงานก่อสร้างเป็นว่าเล่นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเพจ เฟซบุ๊ก ครูวันดี ดอทคอม เปิดสอบครูสมัครงานราชการได้เผยแพร่ภาพแชทข้อความของคุณครูรายหนึ่งที่ส่งเรื่องมาร้องเรียนถึงพฤติกรรมของผอ.โรงเรียนที่ใกล้เกษียณรายหนึ่งว่าได้มีการเบิกงบเพื่อสั่งชุดไทยในงานเกษียณของตนเองเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทยิ่งใกล้วันเกษียณงานก่อสร้างก็เริ่มผุดขึ้นมาใหม่เช่นเบิกซื้อประตูห้องผอ.แปดบ้านเป็นเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทแต่ที่เห็นจริงมีแค่หกบ้านทาสีตึกโรงเรียนก็เลือกใช้สีเดียวกับบ้านผอ.และให้ช่างไปทาสีที่บ้านของตัวเองทำให้งานโรงเรียนล่าช้าล่าสุดสั่งชุดเก้าอี้หลุยส์มา ห้าหมื่น บาทไว้ในห้องประชุมแต่บอกว่าโรงเรียนไม่มีงบจ้างครูอัตราจ้างได้แถมจะให้ครูเอาเงินสวัสดิการใส่ซองให้อีกงานเกษียณก็ต้องจัดใหญ่โตซึ่งเรื่องราวดังกล่าวด้านแอดมินเพจครูวันดี ดอทคอม เปิดสอบครูสมัครงานราชการจึงอนุญาตนำมาลงเพจพร้อมกับระบุข้อความว่าไม่น่าเชื่อเรื่องแบบนี้ก็มีคุณครูท่านหนึ่งส่งมาให้แอดลงนะครับถ้าไม่อัดอั้นตันใจครูเขาไม่ระบายออกมาหรอกครับทำอะไรให้พอดีเกษียณแล้วก็จบอย่าเป็นภาระเลยครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ